ตรงนี้สิบสามตรงนี้ยี่สิบเจ็ด นักเรียนตอบกูสิลูกโปรตอนมีเท่าไหร่ สิบสามเพราะตรงนี้โปรตอนอยู่ที่นี่ตลอดสิบสามอิเล็กตรอนละลูก สิบสามเพราะธาตุเป็นกลางไง บวกกับลบต้องเท่ากันนิวตรอนล่ะคะ สิบสี่จับบนลบล่างทำไมเอาบนลบล่างเพราะโปรตอนบวกนิวตรอนและนี่เป็นโปรตอนถ้าเน้นจับตัวนี้หาผลต่างปั๊บโปรตอนจะตัดไปเหลือนิวตรอนทันที ถูกไหมลูกนักเรียนต้องเอาตัวนี้ลบกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้นิวตรอนออกมาเท่ากับสิบสี่ ถูกไหม แล้วถ้าสมมุติว่าครูให้ตัวนี้เป็น ยี่สิบ สี่สิบตอบสิลูกตอบไปเลยโปรตอนเท่ากับ ยี่สิบตอนนี้อิเล็กตรอนละลูกยี่สิบเพราะต้องเท่ากันนิวตรอนล่ะคะ ยี่สิบเพราะจะบนลบล่างเท่าเดิม ถูกไหม ทีนี้ถ้าธาตุนี้ไม่เป็นกลางล่ะฮะ ถ้าตัวนี้สมมุติว่าเป็นสามบวก ตอบสิลูกสามบวกหมายถึงรับหรือจ่ายอิเล็กตรอน จ่ายถูกไหมเนี่ยนี่ถ้าเป็นกลาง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  จ่ายหนึ่งตัวบวกหนึ่งจ่ายสองตัวบวกสองจ่ายสามตัวบวกสามจ่ายใครจ่ายอิเล็กตรอนเพราะถ้าโปรตอนจ่ายธาตุเปลี่ยนไปเลย ถูกไหมโปรตอนมันอยู่ในนิวเคลียสจ่ายยากมากมันเกาะกันยังคอนกรีตนะฮะ แต่อิเล็กตรอนหลุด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 ง่ายมากเพราะอิเล็กตรอนหลุดสามตัว ลบสามไปเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประจุจะกระเทือนเฉพาะอิเล็กตรอนเท่านั้น ใช่ไหมทีนี้นักเรียนดูตัวนี้ถ้าสมมุติว่าครูเป็นสองบวกแสดงว่าจ่ายกี่ตัวนักเรียน สองตัวจ่ายใครจ่ายอิเล็กตรอนอีกถูกไหมลบไปสองตัว ตามทันไหม ดูนะลูกแล้วก็ถ้าสมมุติว่า x ตัวนี้สามสิบห้าเดี๋ยวตอบเร็วๆเลยนะแปดสิบ แล้วก็โปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนตอบอีกครั้งด่วนจีโปรตอน สามสิบห้าอิเล็กตรอน สามสิบห้านิวตรอน สี่สิบห้าติดลบหนึ่งแสดงว่ารับหรือจ่าย รับรับใคร อิเล็กตรอนรับมาหนึ่งตัวถูกไหมลูกก็เป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นประจุกระเทือนเฉพาะอิเล็กตรอน ถูกไหมประจุเพราะนักเรียนดูดีๆเดี๋ยวนักเรียนตอบคุณซิว่าสามเลขนี้โปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนใครง่ายที่สุด โปรตอนฮะโปรตอนอยู่ตรงนี้ตลอดกาลโปรตอนสิบสามโปรตอนยี่สิบโปรตอนสามสิบห้า โปรตอนง่ายที่สุดแล้วถ้าเขาถามโปรตอนนั่นยังไม่ได้ไม่รู้จะว่าไง รองจากโปรตอนคือใคร นิวตรอนฮะเพราะนิวตรอนเป็นผลต่างตัวนี้ตลอด ถูกไหมเพราะตรงนี้เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าโปรตอนบวกนิวตรอนตอนนี้โปรตอนจับหาผลต่างปุ๊บโปรตอนตัดกันเลยเหลือนิวตรอน แต่อิเล็กตรอนปวดหัว เดี๋ยวก็จ่ายเดี๋ยวก็รับเดี๋ยวก็เป็นผลต่างเดี๋ยวก็เป็นผลรวม ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นกลายเป็นตัวที่เป็นอิเล็กตรอนจะดูยากที่สุด ได้นะ ไหนนักเรียนลองเติมสิลูกลองเติมพร้อมครู ด่วนเลยตัวแรกโปรตอน สิบเอ็ด ต่อไป สิบเอ็ดถัดไป สิบสองโอเคดีมากถัดไป สิบห้าถัดไป สิบห้าถัดไป สิบหกดีมากลูกถัดไป สามสิบเจ็ดถัดไป สามสิบหกเพราะมันจ่ายอิเล็กตรอนไปแล้วถูกไหมลูกถัดไป สี่สิบแปดโอเคถัดไปลูก ห้าสิบหกถัดไป ห้าสิบสี่เพราะมันจ่ายไปแล้วสองตัวถูกไหมลูกถัดไป แปดเอ็ดเก่งมากถัดไปลูก สิบเจ็ดถัดไป สิบแปดถัดไป เท่าไหร่ลูกสิบแปดใส่ให้ทันนะเอาให้ทันเพื่อนลูกตัวนี้ละลูก สามสิบสี่นี่รับมาสองตัวเป็นสามสิบหกถัดไป สี่สิบห้าถูกต้อง อันนี้เป็นธาตุสมมติโปรตอนตอบเร็ว A อิเล็กตรอนรับมาเท่านี้ก็เป็น A บวก สี่พอรับสี่เข้ามาถัดไปเป็น B ลบ A ตัวนี้นะฮะโปรตอน Z อิเล็กตรอน Z ลบ B เพราะจ่ายออกไปแล้ว Z ลบ B สุดท้ายนิวตรอน อะไรนะลูก A ลบ Z ถูกไหมนี่เวลาข้อสอบเขาไม่ถามเงี้ยฮะง่ายเกินไป เพราะเรียนรู้ทุกคนเห็นปุ๊บรู้หมดเลยถูกไหมนั่นเลยบรรลุลงที่เป็นลึกไปกว่านี้อีกนิดหนึ่ง นั่นเลยเอาประโยชน์ของตัวนี้ดูนะนี่ยังไม่ใช่โจทย์นะฮะโจทย์จะลงลึกกว่านี้เยอะ อ่ะมาดู ครูบอกว่าเมื่อกี้อิเล็กตรอนเป็นชั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราถ้านักเรียนรู้ธาตุสมมติตัวนี้สิบสาม นักเรียนสามารถรู้ว่าอยู่หมู่ไหนคาบไหนโดยใช้เลขสอง แปด สิบแปด สามสิบสองมาจัดเรียงถูกไหม นึกออกมาดูแต่จะลึกไปลงไปนะดูให้ดีนะตอนนี้ ครูบอกว่าเวลานักเรียนใช้เลขสอง แปด สิบแปด สาม สองจัดเรียงนั่นจะรู้เลยว่าท่านนี้อยู่หมู่ไหนคาบไหน โดยนักเรียนเหมือนขึ้นบันได สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง ให้เรียนใช้เลขนี้สอง แปด สิบแปด สาม สอง สาม สอง สิบแปด แปด สองห้ามกระโดดนะฮะ ห้ามกระโดดข้ามบันไดขาหักเลยเดี๋ยวกูถามนักเรียนนิดนึงสอง แปด แปด สอง สอง แปด สิบแปด สอง ใครคือหมู่สอง คาบสี่ที่แท้จริง บนหรือล่าง บนหรือล่างคะ บนนะฮะ เอาใหม่ สอง แปด แปด สาม สอง แปด สิบแปด สาม ใคร หมู่สองเออหมู่สามคาบสี่ที่แท้จริง บนหรือล่าง มีสองเสียงนะบนหรือล่าง ล่างค่ะกลายเป็นล่างทันทีเมื่อกี้ตอบบนอยู่นะฮะนักเรียนดูหลักในการจัดเรียงเพราะเขาจะหลอกนักเรียนได้ดูอย่างนี้ นักเรียนดูนี้นักเรียนต้องขึ้นสองแปดสิบแปดสามสองสามสามสองสิบแปดแปดสอง ต้องค่อยๆขึ้นบันได ถ้าสมมุติว่าเลขตรงนี้มีมากนักเรียนจับเลขนี้กระจายออกถูกไหม ถ้าเลขนี้มีมากเลขก็สองแปดสิบแปดสามสองสามสองสิบแปดแปดสอง แล้วถ้าเลขตัวนี้น้อยลงไป สองแปดสิบแปดสามสองและไม่ต้องซ้ำ สิบแปดแปดสองเลย แต่ถ้าเลขนี้น้อยลงไปอีกนักเรียนสองแปดสิบแปด แล้วไม่ต้องซ้ำลงเลยแปดสอง รู้เรื่องเปล่าลูก นักเรียนขึ้นไปนักเรียนมีสิทธิ์ซ้ำเอาสมมุติเลขนักเรียนเยอะมากเลยลองพูดสิลูกเลขเยอะมากไปถึงตรงนี้แล้วมีการซ้ำตอบสิลูก สองแปดสิบแปดสามสอง สามสองสิบแปดแปดสอง ถูกไหมถ้ามันไม่ต้องซ้ำตอบสิลูกไปได้เร็ว สองแปดสิบแปดสามสิบสองสิบแปดแปดสองถ้าเลขนี้น้อยลงไปอีกไม่ต้องถึงเลขนี้จัดเรียงสิลูก สองแปดสิบแปด สิบแปดแปดสองไม่ต้องซ้ำ สองแปดสิบแปดแปดสองถ้าน้อยมากๆไปถึงเลขนี้และซ้ำตอบสิลูกสองแปดแปดสอง ไม่ต้องซ้ำสิลูก สองแปดสอง ถูกไหมถ้าถึงเลขนี้น้อยนิดเดียวแต่ซ้ำซ้ำสิลูก สองสองไม่ซ้ำสิลูก สองถูกไหมทีนี้นักเรียนลองเรียงนะลูกเดี๋ยวมันจะลงลึกเรื่อยๆไหนตอบซิ เอาเป็นธาตุสมมุติก็แล้วกันนะ x สิบเจ็ดจัดเรียงเร็วๆลูกเพราะเดี๋ยวครูจะลงลึกให้ดูเร็ว สองแปด เจ็ดสองแปด นักเรียนดูตรงนี้สิบเจ็ดถ้าเราสองแปดแปดมันจะเกินถูกไหมสองแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดคือแปดที่ยังไม่เต็ม อยู่หมู่เจ็ดคาบสามทันทีธาตุนี้จะอยู่หมู่เจ็ดคาบสามเปิดยังไงก็หมู่เจ็ดคาบสาม เข้าใจไหมคะต่อไป x ตัวนี้สามสิบห้าจัดเรียงสิลูก สองแปด สิบแปด ยี่สิบแปดแล้วลูกขาดอีกเจ็ดสองแปดสิบแปดและเจ็ดเจ็ดคือแปดที่ยังไม่เต็มอยู่หมู่เจ็ดคาบสี่หนึ่งสองสามสี่ถูกไหม ถูกนะลูกต่อไป x ตัวนี้ห้าสิบห้าไปเร็วเลยขึ้นสิลูกปื๊ดไปเลยเลย สองแปดสิบแปด เท่าไหร่ลูก แปด สองแปดสิบแปดเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบแปดบวกอีก แปดเป็นเท่าไหร่ละ เท่าไหร่นะ สามสิบหกแล้วไง สองแปดสิบแปดแล้วก็สิบแปดนั่นต้องซ้ำทันทีเพราะไม่งั้นเลขเราเป็นเท่าไหร่แล้วลูกสี่สิบหกสี่สิบหกขาดอีก เก้าลงท้ายด้วยเก้าสองแปดสิบแปดแปดเก้าอยู่หมู่เก้ามีไหมลูก ไม่มีฮะเป็น แปด หนึ่งถูกไหมสองแปดสิบแปดสิบแปดแปดหนึ่งสองแปดสิบแปดสิบแปดแปดหนึ่งหมู่หนึ่งแน่นอนถ้าตัวนี้คาบที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคาบที่หก ดูตัวใหญ่ขึ้น x ร้อยสิบเจ็ดอ้าวสมมติไปไกลเลยลูกร้อยสิบเจ็ดจัดเรียงสิ ไปเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อนนี้รวมทั้งหมดแล้วเป็นเท่าไหร่ หกสิบ ถูกไหมรวมทั้งหมดหกสิบไปได้เร็วมากเลยขึ้นสิลูก สองแปดสิบแปดสามสิบสองเป็นหกสิบซ้ำสามสองได้ไม่ได้ ได้สามสิบสองแล้วอะไร สิบแปด เท่าไหร่นะสองแปดสิบแปดสามสิบสองเป็นหกสิบหกสิบบวกอีกสามสิบสองเป็นเก้าสิบสองบวกอีกสิบแปดเป็นร้อยสิบ ขาดอีกเจ็ดหมู่เจ็ดคาบ หมู่เจ็ดคาบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหมู่เจ็ดคาบเจ็ดทันที เข้าใจไหมลูกตรงนี้เพราะนักเรียนจัดเรียงได้ทีนี้มาดูจัดเรียงที่ผิดปกติ จัดเรียงตัวนี้ x ยี่สิบเอาปกติก่อนนะดูให้เป็นนะเล่นต้องดูเป็นเรียงสิลูกเร็ว สองพอครูพูดปกติผิดปกติได้เลยก็เลยงงเลยอ่ะสองแปด แปดสองสองแปดซ้ำแปดและสองหมู่สองค่ะปกติมาดูตรงนี้ยี่สิบเอ็ดจัดเรียงสิลูก สองแปด แปด สามใช่ไหม สองแปดแปดสามดูดีนะฮะสองแปดแปดปุ๊บสามไม่ได้ ถูกไหมลูกแปดแล้วสามได้ไงฮะอันนี้มันมีอิเล็กตรอนเต็มที่ในออร์บิทัลถ้าจำได้สองตัว เหมือนนักเรียนใส่ตุ๊กตาลงไปในกล่องได้สองตัวเท่านั้น เขาบอกนี่ แปดแล้วต้องสองแต่เล่นอัดสามตัวกล่องแตกเลย ถูกไหมเหมือนกล่องใส่แก้วฮะคุณบรรจุได้ที่สองสองสองใบเล่นอัดสามแตกเลยนี่แหละฮะคือการจัดเรียงที่ปกติ ถูกไหมเพราะฉะนั้นครูก็เลยจัดตรงนี้เป็นสอง แล้วตรงนี้เป็นเก้ามันมาจาก subshell นึกออกไหมลูก ตรงนี้ต้องเป็นเก้า ถ้านักเรียนเห็นตรงนี้นักเรียนจำไว้เลยขึ้นไปได้เลย ลงมาได้เลย แต่ถ้าลงแล้วตรงนี้เกินสองเมื่อไหร่ผิดปกติจับได้เป็นธาตุ transition ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่งั้นก็เป็น inner inner transition นึกออกไหมคะ ถ้ามันตรงนี้ห้ามเกินสองเด็ดขาด โอเคนะตรงนี้ได้ เสร็จแล้วถ้านักเรียนจัดเรียงตัวนี้ x ยี่สิบห้าจัดเรียงสิลูก สอง แปด ถ้าสิบแปดมันก็เกินแปดรวมเป็นสิบแปดแล้วขาดอีก เจ็ด สอง แปด แปด เจ็ดโอ้เจ็ดได้ไง ถูกไหมเจ็ดได้ไงนั่นเอาตรงนี้เป็นสองเลย ถูกไหมเดี๋ยวมันสองก็มีหนึ่งก็มีนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่ามาได้ไง แล้วก็อีกห้าตัวรวมเข้าไปตรงนี้กลายเป็นสิบสามถ้าเรียนเห็นเลขประหลาดแบบนี้ธาตุ transition ดูออกไหมคะนักเรียน หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นหลักข้อที่หนึ่งก็คือตรงนี้นักเรียนห้ามเกินสองเนี่ยขึ้นไปยังไงลงบันไดปุ๊บห้ามเกินตรงนี้สอง โอเคนะฮะต่อไปถ้านักเรียนเห็นตัวนี้เดี๋ยวลองตอบตัวนี้สี่สิบเจ็ดจัดเรียงสิลูก สอง แปด สิบแปด สิบแปดเป็นสี่สิบหกขาดอีก หนึ่ง ถ้านักเรียนโดนหลอกนักเรียนจะบอกว่าหมู่หนึ่งคาบห้า ผิดทันทีนี่คือจุดสังเกตอีกอันหนึ่งไม่ใช่หมู่หนึ่งคาบห้า สอง สองแปดสิบแปดสิบแปดหนึ่งสองแปดสิบแปดสิบแปดแล้วหนึ่งไม่ได้ สิบแปดแล้วแปดได้ สิบแปดแล้วเจ็ดได้สิบแปดแล้วหกสิบแปดแล้วห้าสิบแปดแล้วสี่สิบแปดแล้วสามได้ สิบแปดแล้วสองแสดงว่ากระโดดข้ามขั้นไม่ได้ขาหักเลย นี่คือสิ่งที่สังเกตว่าไม่ใช่ธาตุปกติเป็น transition แน่นอน เข้าใจไหมคะนักเรียนสังเกตสองจุดจุดนี้พูดง่ายๆว่า ห้ามเกินสองกล่องนี้บรรจุสองตัวออร์บิทัลนี้บรรจุสองตัวนั่นบรรจุสามกล่องแตก รู้เรื่องไหมลูก เสร็จแล้วถ้ากระโดดข้ามสิบแปดแล้ว นักเรียนตอบสิลูกสิบแปดแล้วอะไรต่ำสุดต้องเท่าเท่าไหร่ สาม ถ้าเรียนเป็นสองกับหนึ่งเมื่อไหร่ปุ๊บ transition แน่นอนธาตุนี้ transition ทีนี้จับได้ไหมฮะว่าธาตุไหนปกติธาตุไหนไม่ปกติ โอเคนะดูออกนะฮะอันนี้คือการจัดเรียงใน เอ่อ shell ครูบอกว่าแบบจำลองตรงนี้ถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอน